สวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้วเด้อพี่น้อง คือฮอดคือถึงคือเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่อันผู้บ่เคยกดไลค์ก็กดไลค์ให้แหน่เด้อฮู้เด้อว่าผู้ใดนั่นเออ เอออันผู้กดก็กดจนมือโปอันผู้บ่กดก็บ่เคยกดจักเป็นย่านหยังกดไลค์กดยากกดซ่าแต่บ่บ่เจ้านี่แหม่ ผู้ใดน่ะ เออหิวเด้ออืม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเมืองเคนนะครับเด้อ เคนอันจะเป็นจังซี่เด้อครับเด้อ นะครับเออเห็นก็ อยากถ่ายมาให้พี่ให้น้องมึง This is a crane อ่าอ่า แล่นไปแล่นมานะครับ <laughs> เคนใหญ่พี่น้องเคนใหญ่ นะครับมันสิหมุนซ้ายหมุนขวาได้เคนเนาะ เออ ปานซิ่งซาเลยพี่น้องเอ้ยหมุนไปหมุนมา This is a crane นะครับ เคนนะครับพี่น้องนี่นะครับจะเป็นจังซี่แหละ มันจะมีสายสลิงลงมานะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผู้บังคับอยู่เทิงนะครับ ครับหมุนไปหมุนมาพี่น้องเห็นไหม นี่ เคนพี่น้อง This is a crane อ่าพี่น้องเข้ามาแล้วอัน อันผู้กดไลค์บ่เป็นนั่นกดให้ได้เด้ออันผู้ที่เคยกดให้จนมือปูนั่นก็ขอบคุณหลายๆอันผู้กดบ่เป็นนั่น กดแน่ โอ้ยอย่าเว้าแล้วถอยฮู้เบิดแล้วว่าผู้ใดนั่นขี้คร้านเว้าทำมีแล้วเด้อ